คอนเทนต์แบบไหนทำให้คนธรรมดาได้เงิน วันนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าคอนเทนต์มันคืออะไร ในมุมมองของครูไก่โต้งคอนเทนต์มันคืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกอะไรบางอย่าง มันคืออะไรก็ได้ที่คุณเห็นแล้วคุณรู้สึก ไม่จำเป็นต้องเป็นความรู้หรือเป็นความรู้ก็ได้ แค่คุณได้ยินมันก็คือคอนเทนต์ชอบไม่ชอบรู้สึกบวกหรือลบได้หมด ทั้งคู่สามารถทำให้คนอยากดูต่อได้หรือเปล่า เราจะอยากดูหรือไม่อยากดูก็ได้ คุณทำคอนเทนต์ตรงใจเขาหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงใจเขาเขาก็ไม่ดู ถ้าตรงใจเขาเขาก็ดู แปลว่าคอนเทนต์ของคุณมันมีผลต่อใจของเขาบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบ แล้วคอนเทนต์แบบไหนที่จะทำให้คนธรรมดาได้เงินแล้วจะเริ่มยังไง ข้อที่ 1 ให้เริ่มจากชีวิตประจำวันของคุณ เอาเท่าที่คุณมีทำคอนเทนต์จากการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ โดยเฉพาะมือใหม่ที่คุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำคอนเทนต์แบบไหน ให้เอาชีวิตประจำวันของคุณมาทำ เช่น คุณชอบทำอาหารก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำอาหาร คุณชอบเลี้ยงสัตว์ คุณก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ คุณชอบทำสวนก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเลี้ยงสวน คุณชอบแต่งหน้า คุณก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งหน้า คุณชอบออกกำลังกาย คุณก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกาย คุณอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเลี้ยงลูก การดูแลเด็ก ให้คุณได้มีจุดเริ่มต้นในการที่คุณจะลงมือทำและทำให้คุณทำคอนเทนต์ได้ทุกวัน เมื่อคุณทำคอนเทนต์เหล่านี้ลงไปในช่องของคุณทุกวันทุกวัน มันจะสร้างผู้ติดตามที่ชอบในสิ่งเดียวกับคุณ รักในสิ่งเดียวกับคุณ หรือมีชีวิตเหมือนกับคุณ และสร้างผู้ติดตามให้กับคุณได้ สร้างเงินให้กับคุณได้ 2. ความชอบ ถ้าวันนี้คุณชอบฟังเรื่องของคนสำเร็จ ชอบอ่านประวัติของคนสำเร็จอยู่ใช่ไหม สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณเสพอยู่แล้ว หรือหนังสือที่คุณต้องอ่านอยู่แล้ว เพียงแค่คุณเอาหนังสือหรือสิ่งที่คุณชอบเหล่านี้ มาสรุปหรือมาวิเคราะห์ทำเป็นคอนเทนต์ลงช่องของคุณ เพื่อให้คนอื่นเขาได้รับรู้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปอ่าน มันจะทำให้คุณสร้างผู้ติดตามได้ 3. สิ่งที่คนชอบถามเรา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ครูไก่โต้งมาถึงวันนี้ได้ เพราะวันที่ครูไก่โต้งเริ่มต้นเข้ามาทำออนไลน์ครูไก่โต้งก็มาเรียนรู้การแต่งภาพการตัดต่อวิดีโอ เพื่อโพสต์ขายสินค้า เรียนรู้เรื่องของการยิง ad เพื่อโพสต์ขายสินค้าของตัวเองให้ได้มากขึ้น แล้วมีคนมาถามครูไก่โต้งว่าต้องทำคลิปวิดีโอแบบไหน เพื่อทำให้ยิง ad แล้วขายได้ ต้องทำรูปโปรโมทแบบไหนถึงทำให้ขายได้ดี เมื่อมีคนมาถามครูไก่โต้งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้บ่อยๆ มันจึงทำให้ครูไก่โต้งรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่คนอยากรู้สิ่งที่คนต้องการ ครูไก่โต้งจึงเปิดเพจ เปิดช่องและทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ คอนเทนต์เกี่ยวกับการยิง ad คอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งรูปภาพโพสต์ขายสินค้าลงไปในช่องครูไก่โต้ง จนทำให้วันนี้ครูไก่โต้งสามารถที่จะเปิดคอร์สสอนแต่งภาพสอนยิง ad สอนตัดต่อวิดีโอ สร้างเงินได้ โดยที่ครูเอาเรื่องที่คนถามครูไก่โต้งบ่อยๆ มาทำเป็นคอนเทนต์ลงในช่องของครู แล้วสร้างเงินให้กับครูได้ ถ้าวันนี้คุณเป็นมือใหม่ และเป็นคนธรรมดาอยากจะสร้างเงินจากการทำคอนเทนต์ได้ ให้เอาวิธีการทำคอนเทนต์ 3 อย่างที่ครูไก่โต้งให้วันนี้ไปลงมือทำเพราะวันนี้ถ้าคอนเทนต์ของคุณมันมีคุณค่ามันสร้างประโยชน์ให้กับผู้คน มันจะเปลี่ยนจากผู้ติดตามเป็นผู้ซื้อให้กับคุณและสร้างเงินให้กับคุณได้ในอนาคต อยากเรียนรู้วิธีการสร้างเงินแบบง่ายๆ กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ